สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าใน TikTok ทุกท่านครับวันนี้มาพบผมวีวายกาอีกหนึ่งคลิปครับผมเมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายทั้งวันเลยนะ อู้ โดดงาน วันนี้เลยไปเคว้น ไปเค้น ไปคัด ไปหาเอารถที่สวยที่สุดมาจั่วหัวในคลิปวันนี้ครับ พี่ ผมบอกเลยนะคันนี้ผมแต่งให้พี่ด้วย เติมให้เอ้ย ตอนแรกมาลูกค้ามีใครเคยเห็นคันนี้ไหม ตอนแรกไม่มีจมูกแบบนี้ แต่มีกันชนเหล็กแฮมเมอร์กระจังหน้าไม่ใหม่ขนาดนี้ นี่ของเก่ามีร่องรอย การซีดของสีผมถอดเปลี่ยนให้เลยครับ กระจังหน้าดูโล่งๆได้ไหมจับใส่ให้เลยครับ โอ้โห พอแต่งเข้าไปลูกค้าดูดิ หล่อไหม โอ้โหโคตรหล่อลูกค้าครับ โคตรเท่ ดูด้านหน้าเท่ยังไงไปดูด้านข้างกัน ด้านข้างมีเสน่ห์บ้างไหม พี่ครับด้านทางนี่ล้อแม็กขอบสิบแปดยางใหม่ๆ แม็กนี่ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยครับพี่สภาพสวยมาก แล้วเจ้าตัวรถคันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมไม่ต้องเก็บสีเลย คือใช้งานมาอย่างไงครับพี่ รถสไตล์แนวออฟโรดลุยลุยแต่พี่คนเก่าเขาไม่ได้ลุยเลยอ่ะ คือแต่งเอาหล่อเอาเท่อย่างเดียวแต่ไม่ได้ลุย แล้วดู liner ครับพี่ liner ไม่ได้ขนของเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เช็ดฝุ่นด้วย ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีริ้วรอยสภาพใหม่ เดี๋ยวถ้าเกิดเช็ดผ่านกระบวนการแปรสภาพให้รถมือสองกลายเป็นรถป้ายแดงปุ๊บลงแว็กลงน้ำยาขัดฟอก เจ้าแม็ก liner นี้จะเป็นแม็ก liner มือหนึ่งเลยทันทีโอ้โหพี่ดูดิ โลบง roll bar ไม่มีรอยเลยนะ ใสกิ๊ก สภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้ รถที่ท่านกำลังดูอยู่คือ Ford Ranger Wildtrak อ่ะเดี๋ยวไปคุยเรื่องรุ่นกันที่หลังแล้วกัน ดูสภาพก่อนพี่ครับ นี่ นี่ ใหม่ไหม โอ้โหพวงมาลัย multifunction สี่จุดหน้าจอ สอง ดินเกียร์ออโต้มีระบบปรับขับเคลื่อน สอง ล้อ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เบาะนี่เป็น Wildtrak สีส้มดำครับพี่ คอนโซลนี่ตัดด้วยด้ายสีส้มโคตรสวยเลยลูกค้าครับ สภาพแบบนี้พี่จะหาที่ไหนวันนี้ ถ้าอยากได้รถสวย พี่ห้ามไปที่อื่นเลยนอกจากโอเซคาจัดให้พี่แบบนี้แล้ว ดูด้านหน้าใหม่ไหม มาดูด้านหลังต่อครับพี่ครับ นี่ใส่เลยช่างภาพสาดเข้าไปสาดให้ลูกค้าเห็นได้ชัดที่สุดครับ เอาให้ทุกจุดทุกมุมทุกมอง เอาให้เหมือน feeling ที่ลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยอ่ะ ให้เห็นทุกจุดครับพี่ วันนี้เราขายของแท้ ขายของดี โอ้โห แล้วมาดูนะของดีในราคาถูกแบบนี้ ผมจะจัดให้ลูกค้าราคาเท่าไหร่ รถที่ลูกค้าเห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้ครับ คือ Ford Ranger สองจุดสอง ตัว Wildtrak เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ลูกค้าครับเมื่อกี้ทีมงานมาสกิดสกิดบอกผมว่าพี่รู้ไหม เจ้ารถคันนี้มันคือรถ rare item นะ ไม่ได้ผลิตเยอะนะครับ มีผลิตจำนวนจำกัดไม่เกิน ห้าร้อย คัน หนึ่งใน ห้าร้อย คัน ตอนนี้มาจอดที่ผมแล้วปกติ Wildtrak ขับ สี่ จะต้องไปเครื่อง สามพันสองร้อย ซีซี แต่ว่าเจ้ารถคันนี้ สองจุดสอง ครับพี่ครับ เอาให้สุดนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ พี่ไปเช็คเลยพี่ไม่ต้องเช็คกับสี่ก็ได้พี่ไปรวมกับขับสองมัดรวมกันเลยเพราะผมกำลังจะขายเจ้ารถคันนี้ในราคาถูกที่สุดเอาไว้ถูกกว่าขับสองด้วยสภาพแบบนี้การันตีไม่มีชนแบบมีความเมืองร่วมนะครับแต่ขายราคาโคตรถูกชาวบ้านชาวช่องเขาขายกันเลขเจ็ดวันนี้เลขเจ็ดไม่ต้องคุยกับ Worachai คาเลขหกก็ไม่ต้องคุยวันนี้จะเอาให้ดูที่สุดครับผมขออนุญาตขายในราคาห้าแสน เก้าหมื่น เก้าพันบาท ลูกค้าใจสนใจติดต่อมาศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวเลขเจ็ดครับมีบริการดีให้บริการครับตัวนี้ครับบ๊ายบายครับผม